ประชุมครับ นะครับผมก็เริ่มประชุมเลยนะครับครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านนายกกล่าวเปิดประชุมแล้วก็ขอเข้าสู่วาระที่1เรื่องประธานแจ้ง
ขันซีเกมที่ผ่านมาก็ แม่ผมนั่งลุ้น นักกีฬาเรานะ น่าจะได้มากกว่า2เหรียญทองนะสมาคมเทนนิสเราพัฒนาไปได้เยอะแล้วก็นักกีฬาเราก็ มีอยู่แล้วนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
2566 ครับ ตามที่ได้มีการจัดประชุมครั้งที่ 4 จนถึงหน้าที่ 21 ครับการประชุมนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตเข้าสู่ผลงานดีเด่นจากการแข่งขันประเทศอินโดนีเซียประเทศอินเดียครับ ราฮิลครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้ท่านนายกได้ใช้เงินส่วนตัวของท่านนายกนะครับเป็นเงินที่มอบให้กับนักกีฬาทุกท่านครับ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ตบมือครับไทยแลนด์
ครับขอกราบขอบคุณท่านนายกครับแล้วก็ลำดับต่อไปครับขอเชิญทีมหญิงประเภทหญิงคู่นะครับที่รับเหรียญทองครับเป็นผู้รับมอบรางวัลแทนนักกีฬาครับ
พอเลย พอเทนนิสไทยจะไปทั่วโลก
เอาธงไปโบกให้เต็มสนาม
เทนนิสไทยชื่อเสียงเรียงนาม
หนึ่งในสนาม
ขออนุญาตเข้าสู่วาระที่ 32 ครับเรื่องแถลงรายรับรายจ่ายและ